สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ตอนเช้า กำลังเตรียมเบรกฟาสต์เนาะค่ะ เช้านี้ อันนี้เป็นกรีนที กรีนทีนะคะพี่น้อง ชาเขียว ชาเขียว ชาเขียวคนละแก้วกับคุณยายนิก น้ำส้ม เพิ่นก็จะมาทำผลไม้รวมเนาะค่ะ มาเฮ็ดผลไม้รวม สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใด สบายดีบ่เนาะค่ะ สบายดีบ่ อันนี้อันดับแรกเป็น <laughs> บักส้ม ส้มบ้านเฮาอะไรนะคะเนาะ เดี๋ยวหาถุงใส่กัน มื้อนี้พ่อใหญ่นิก <laughs> ตื่นพร้อมกันเนาะค่ะ อันก็เลยต้องเตรียมอาหารเช้าให้เลานำ บางเทื่อเลาตื่นก่อนแบบนี้เฮาก็บ่ได้ ตัวนี้แอปเปิลเนาะค่ะ มันเหลือครึ่งหนึ่ง บางเทื่อเลาตื่นก่อน เลาก็เฮ็ดกินเองเลา แต่ว่ามื้อนี้เพิ่น <laughs> ตื่นพร้อมกันกับอันเนาะค่ะ อันก็เลยต้องเตรียมอาหารเช้าให้เลานำ อันนี้สิเป็นเฮ็ดเป็นผลไม้รวมเนาะค่ะเนาะ มีผลไม้อิหยังเราก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้คั้นน้ำส้มเนาะค่ะ เพราะว่าซื้อแบบเป็นขวดมาไว้เนาะ เพราะว่าบ่ได้ซื้อแบบเป็นลูกมาไว้ ไอ้อิหยังก็ แบบนี้มันคั้นน้ำส้มบ่ได้เนาะค่ะ แบบนี้เราต้องปอกกิน กินข้างในมันเลย แบบคั้นน้ำส้มมันสิเป็นหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แบบน้ำหลายๆ เดี๋ยวอันเฮ็ดผลไม้รวมก่อนแป๊บนึง แอปเปิ้ล อุ๊ย sorry เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วอันจะให้ดู แต่จริงๆ พ่อใหญ่นี่ก็สิชอบถ้วยใหญ่เด้ของลาว ผลไม้รวม แต่อันใส่ถ้วยน้อยให้ลาว <laughs> กล้วย อันนี้กล้วยก็พอดีอันกินเมื่อคืนเนาะค่ะ กล้วยมันหน่วยใหญ่ เวลาดึกๆ อันบ่ค่อยกินหมดหน่วยเนาะ เห็นบ่ เฮ็ดแบบง่ายๆ พี่น้อง ชีวิตเมียฝรั่งแบบเรียบง่ายเนาะค่ะเนาะ เฮาเป็นคนบ่เรื่องมาก เฮาก็สิง่ายๆ จั่งซี้แหละ กล้วยแอปเปิ้ล ตำด้วยกีวี แม่นบ่ เอิ้นกีวีเด้เนาะ จะออกเปรี้ยวๆ แน่เนาะค่ะเนาะ เวลาเฮามาผสมกันกับพวกของหวานๆ กล้วยแบบนี้ก็จะออกหวานๆ แน่เนาะ มันก็สิได้รสชาติ เฮาก็ผลไม้ แล้วก็น้ำผึ้งเนาะ ใส่น้ำผึ้งลงไป คนซอยกัน ตอนเช้าๆ พ่อใหญ่นิกมักกินเนาะค่ะเนาะ ผลไม้รวม เนี่ย มันต้องไปล้าง มันมีขนมันติด ขนมันติดด้วย ยังหนาวคือเก่าล่ะพี่น้อง ยังหนาวคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ ครึ่งหนึ่ง ป๊าด เบิ่งข้างในเพิ่น แต่ว่าอันว่าผลไม้มันคือสิบ่ มันรสชาติมันบ่แซ่บคือผลไม้เมืองไทยแหม มันก็บ่แม่นว่ามันบ่แซ่บ มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าอันก็ยังคิดว่าผลไม้เมืองไทยมันแซ่บกว่าแหม หรือเพราะว่าเราเคยชินกับผลไม้เมืองไทยมั้ง แต่อันก็มาอยู่เมืองนอกโดนแล้วแหละ อันก็ยังบ่ทัน ก็กินได้อยู่ แต่ว่าเราก็บ่ค่อย รสชาติน่ะ อันนี้แบบ เนี่ย รสชาติมันบ่คือกันกับผลไม้เมืองไทยเนาะ อันว่ามันสิต่างๆ จั่งใดน้อยๆ หนึ่ง ผลไม้เมืองไทยก็แซ่บแซ่บ พ่อใหญ่นิกตื่นแล้วไปเข้าห้องน้ำอยู่เนาะ ตอนแรกอันนึกว่า <laughs> ลาวแต่สิบ่ทันตื่น อันก็เลยกะว่าตอนแรกว่าสิเตรียมของเจ้าของผู้เดียว แต่ว่าคุณสาวตื่นก็เลยต้องเตรียมให้ลาวนำ กินอาหารเช้าแต่ละมื้อก็ส่วนมากเราก็สิกินแล้วแต่อันคิดว่าอยากกินอิหยังเนาะ เราสิบ่ค่อยได้กินคือเก่าปานใดเนาะค่ะเนาะ เราก็เปลี่ยนๆ ไปเรื่อยๆ บางเทื่อก็กินไข่ กินแฮม กินหยังไปซั้น อันนี้ก็ นี่ก็เดี๋ยวบ่พอแล้วก็คือว่าต้องมีขนมปังเสริมนำเนาะ ขนมปังกับเนย กับเนยกับแยม เตรียมเอามาไว้ให้ลาวเรียบร้อย แต่จริงอันอยากกินไข่ดาวไหม แต่ว่าอันขี้คร้านเฮ็ด นี่ ส้ม เรียบร้อย โรงเรียนจีน ทีนี้เราก็ใส่น้ำพริกแล้วก็แล้ว ข้าวเช้า มากินอาหารเช้านำกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง เฮาก็สิใส่น้ำผึ้งลงไปเนาะค่ะเนาะ เงี้ยว เงี้ยว <laughs> แล้วก็คนใส่กันเนาะค่ะ เอ้ย เหนียวเหนียวพี่น้อง มันยังหนาวอยู่เนาะค่ะ อยู่นี่มันก็เลย น้ำผึ้งมันก็เลย ปกติตัวนี้มันก็เหนียวจั่งซี้อยู่แล้ว มันบ่คือเมืองไทยเฮาเนาะ หน้าร้อนน้ำผึ้งมันก็สิเป็นน้ำๆ แบบนี้เนาะ เวลาหน้าหนาวมันก็สิเป็นแข็งๆ กันเนาะ มันสิจับกัน มื้อนี้มีขนมปังนะคะ มื้อนี้มีขนมแบบง่ายๆ เนาะ เป็นคล้ายๆ โฮลวีตเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ถามพ่อใหญ่นิกว่าเพิ่นสิเอาไข่บ่ เรียบร้อย อาหารเช้า กินได้บัดนี้ มาเด้อพ่อใหญ่นิก พ่อใหญ่นิกเข้าห้องน้ำเดี๋ยวสั่งแล้ว แล้วอันก็ เฮาก็สิคนใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง ให้น้ำผึ้งมันเข้ากันกับบักไม้ แต่พูดถึงถ้วยมันก็น้อยอีหลีแหละ แต่ว่าอันมักใส่ถ้วยตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> มันน้อยๆ เป็นตาฮักดีอันมัก เดี๋ยวถิ่มไว้สักพักมันก็สิน้ำอิหยังมันก็สิออกใส่กันเนาะค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแหน่เนาะค่ะเนาะ ผลไม้รวม เพื่อเราสิได้กินมันก็อันซิมให้เบิ่งก่อน แซ่บ ตัวนี้ของพ่อใหญ่นิก เดี๋ยวอันคนให้ลาวก่อน ลาวบ่มักคนแหม เฮ็ดให้จั่งใดก็กินจั่งซั้นพี่น้อง พ่อใหญ่นิกอะ คือเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินคือกัน ใส่เครื่องปรุงใส่หยังให้เรียบร้อย กะวางถ้วยวางลงก็สิกินเลย ก็บอกให้คนก่อน คนก่อนจั่งค่อยกิน <laughs> แม่นเนาะ สามี คนให้มันเข้ากันก่อน จั่งค่อยกิน จั่งค่อยมันสิได้รสชาติ นี่แหละ บางเทื่อก็จ่มแหน่พี่น้องเอ้ย เมียฝรั่ง คนนี่บางเทื่อก็จ่มคือกันได๋ แล้วแล้ว ไปข้าวเช้ากัน เนี่ยคุณสามี ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ค่ะ จั่งใดกะ <laughs> เดี๋ยวสิลงมือกินข้าวเช้าก่อนนะคะพี่น้องเนาะ อัน เตรียมอาหารเช้าแบบเรียบง่ายเนาะค่ะเนาะ ขนมปัง มื้อนี้มีขนมปังบักไม้ แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็น้ำชาเนาะค่ะเนาะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกัน พ้อกันค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขออนุญาตในความหน้าสดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> หน้าสด เพิ่งตื่นนอนนะคะเนาะ เพิ่งตื่นนอน ผมเผ้าก็บ่ได้หวีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ต้องขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย